สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันเกตุมณีพยากรณ์ดวงชะตานะคะ วันนี้จะมาทำนายดวงของชาวราศีกันย์ในช่วงที่ดาวพระเกตุย้ายราศีนะคะ ก็ช่วงวันที่ 13 มิถุนายนถึง 9 สิงหาคมนะคะ การทำนายจะอยู่ในช่วงดังกล่าวนี้เท่านั้นนะคะ ก็จะมีอิทธิพลใดๆต่อชาวราศีกันย์บ้างก็ลองเข้ามาเช็คดวงชะตากันได้นะคะ ดวงชะตานะคะโชว์มาว่าเป็นช่วงที่ ชาวราศีกันย์เนี่ยนะคะ คุณ จะมีโอกาสได้ทำอะไรใหม่ๆนะคะในเรื่องแล้วก็มีความคิดที่แตกต่างจากผู้อื่นนะคะ เป็นช่วงที่คุณต้องมีการเปลี่ยนแปลงตัวเองเกิดขึ้นนะคะ เปลี่ยนแปลงในเรื่องของ การใช้ชีวิต เปลี่ยนแปลงในรูปแบบของการหาเงินหาทอง หรือเปลี่ยนแปลงในรูปแบบของงานเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็มีโอกาสได้ศึกษาได้เรียนรู้ได้รับองค์ความรู้ใหม่ๆในสิ่งที่คุณต้องสนใจนะคะ เช่นคุณสนใจในเรื่องไหนเนี่ยคุณก็จะ ศึกษาในเรื่องราวนั้นๆให้ ถ่องแท้ให้เป็นที่เข้าใจนะคะ เป็นช่วงที่คุณจะได้รับองค์ความรู้ใหม่ๆในสิ่งที่คุณ ชอบนะคะ หรือในสิ่งที่คุณต้องการที่จะเรียนรู้จริงๆ ดวงชะตายังบอกอีกว่าช่วงนี้ก็อารมณ์เสียได้ง่ายนะคะ เป็นช่วงที่อารมณ์ ร้อนอารมณ์เสียได้ง่าย แล้วก็เป็นช่วงที่คุณเนี่ย จะมีความกระตือรือร้นขยันหมั่นเพียรมากเป็นพิเศษ ชีวิตนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้างที่จะมีปัญหาหรือมีอุปสรรค นะคะ แล้วก็ ชาวราศีกันย์เนี่ยนะคะ ที่เคยมีปัญหามีอุปสรรคต่างๆที่ผ่านมาต้องบอกว่าในช่วงดังกล่าวในช่วงที่ทำนายเนี่ย ชีวิตคุณ จะ มีความสุขสบายมากขึ้น นะคะ สะดวกสบายมากขึ้น มีชีวิตที่สมบูรณ์แบบมากขึ้น หรือคุณพอใจในการใช้ชีวิตปัจจุบันมากขึ้น นะคะ ดวงยังบอกอีกว่าชาวราศีกันย์เป็นช่วงที่ดวงคุณเนี่ย ต้องมีโอกาสดีๆ ดวงเฮงดวงเด้งนะคะ ต้องมี ลาภผลดีๆเข้ามา ให้กับตัวคุณเองนะคะ แล้วก็ดวงเนี่ยยังบอกอีกว่า เป็นช่วงที่ชาวราศีกันย์คุณจะมีชื่อเสียงเรียงนาม มีเกียรติยศ หรือมีโอกาสได้เดินทางไกลไปยังต่างถิ่นแดนไกล ไปต่างประเทศต่างถิ่นแดนไกลก็ได้นะคะ คุณจะมีเกียรติมีชื่อเสียง แล้วก็มีการศึกษาที่ดีมากขึ้น มีการเรียนรู้ในสิ่งดีๆ มองโลกบวกมากขึ้น ขยันขันแข็ง เป็นช่วงที่ดวงคุณต้องเฮงนะคะ ต้องมีเงินมีทองเข้ามานะคะ แล้วก็คุณเนี่ย ชาวราศีกันย์เนี่ยจะมีคน มาขอร้องขอความช่วยเหลือจากคุณ ด้วยเช่นกันนะคะ คุณสามารถที่จะเป็นที่พึ่งให้กับคนทั่วไปได้ ส่วนในเรื่องของการเงิน แน่นอนว่าชาวราศีกันย์เนี่ยเป็นช่วงที่คุณจะ หาเงินได้มาก มีเงินเข้ามาตูมหนึ่งก็ได้หรือได้เงินก้อนใหญ่ นะคะ แต่ต้องบอกว่าเรื่องเงินเนี่ยต้องระวังในเรื่องของรายจ่ายให้ดี มีโอกาสมีรายจ่าย มากขึ้นเกิดขึ้นด้วยเช่นกัน มีเรื่องให้ต้องจ่าย มันมีเหตุให้ต้องจับจ่ายใช้สอยออกไปนะคะ หรือ มีโอกาสใช้เงินจ่ายไปในความอยากของตัวเอง ใช้เงินซื้อความสุขให้กับตัวเองนะคะ เช่นซื้อของมีค่าแต่งเนื้อแต่งตัวดูแลตัวเองมากขึ้น ก็จะเป็นในลักษณะนี้นะคะ เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะใช้เงิน เปลืองนะคะ ก็ต้องบริหารจัดการทางการเงินให้ดี ให้เป็นพิเศษด้วย แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยดวงชะตาการเงินเนี่ยก็ไม่ขาดสายจะมีเข้าไม่ขาดสาย เพราะว่าเป็นช่วงที่คุณเนี่ย คือต้องมีเงินให้ได้ใช้จ่าย เพราะฉะนั้นก็ต้องหาเงินได้มาก แต่ต้องบอกว่า คุณจะเก็บเงินไม่อยู่นะ ในช่วงดังกล่าวเนี่ย การเงินนะถ้ามันได้มาก้อนใหญ่เนี่ยมันก็จะเก็บไม่อยู่นะคะ เป็นไม่ได้ควรนำเงินที่มีเนี่ยไปแปลงเป็นอย่างอื่น เป็นสินทรัพย์ เป็นอสังหาริมทรัพย์ หรือเอาเงินบางส่วนเนี่ยที่มีไปลงทุนเพื่อต่อยอดทางการเงินก็จะดีมากกว่า นะคะ เพราะว่าดวงเนี่ยมันมีโอกาสที่จะ มีเงินมีทองแล้วมันร้อนนะคะ มันจะมีเหตุให้ต้องจับจ่าย มากขึ้น หรือชาวราศีกันย์เนี่ยยังแปลอย่างหนึ่งว่ามีโอกาสที่จะเสียเงินไปกับการดูแลรักษาตัวเอง นะคะ เช่นซื้อยารักษาตัวเองอย่างนี้ก็ได้ไปหาหมอ ก็เสียเงินไปกับหมอนะคะ โดยภาพรวมมีโอกาสเสียเงินไปกับการดูแลรักษาสุขภาพ เกิดขึ้นด้วยเช่นกัน ต่อมา ชาวราศีกันย์เนี่ยนะคะ ดวงเนี่ยท่านต้องบอกว่าชาวราศีกันย์เนี่ยท่านที่มีสัตว์เลี้ยงเนี่ยคุณมีโอกาสที่สัตว์เลี้ยงเนี่ย จะตั้งครรภ์นะคะ มีโอกาสมีสัตว์เลี้ยงเพิ่มได้สัตว์เลี้ยงเข้ามาเพิ่ม หรือมีโชคจาก เด็กจากคนอายุน้อยกว่าก็ได้นะคะ มีโชคจากบุตรบริวาร บุตรบริวารเชื่อฟัง มีโชคจากลูกน้อง ได้ลูกน้องบริวารใหม่ หรือมีโชคจากสัตว์เลี้ยง เช่นได้สัตว์เลี้ยงใหม่ สัตว์เลี้ยงเยอะขึ้น สัตว์เลี้ยงตั้งครรภ์อย่างนี้ก็ได้ ต่อมาถ้าพูดถึงในเรื่องของงาน ดวงคุณจะมีโอกาสทางการงานเกิดขึ้นนะ คุณจะมีความก้าวหน้าทางการงาน โฟกัสเรื่องงานฝักใฝ่เรื่องงาน จะมีความเจริญรุ่งเรือง รุ่งโรจน์ในหน้าที่การงานที่ทำอยู่ด้วยเช่นกันสำหรับชาวราศีกันย์ หรือมีโอกาสได้ ติดต่อกับชาวต่างชาติต่างภาษาเกิดขึ้นด้วยนะคะ หรือท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับ ด้านการสื่อสาร ทำงานต่างถิ่นแดนไกลต่างประเทศงานตรงนี้ก็จะอยู่ในมุมที่มันดียิ่งยิ่งขึ้นไปด้วย ดวงยังบอกอีกว่าเรื่องงานคุณจะได้รับการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การเอ็นดู นะคะ แล้วก็ ชาวราศีกันย์ท่านใดที่มีกิจการของตัวเองอ่ะ กิจการตัวเองก็จะมีการขยับขยาย มีการพัฒนาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในกิจการนั้นๆให้ดีขึ้นยิ่งขึ้นไปด้วยเช่นกัน ช่วงนี้อาจจะเดินทางบ่อยนะคะ ต่อมาดวงยังบอกอีกว่าชาวราศีกันย์ คุณจะมีโชคในด้านของบ้านรถ ร้านสำนักงานหรือกิจการร้านค้า มีโอกาสมีลาภผลมีโชคเกี่ยวกับ หลักทรัพย์เกิดขึ้น ไม่ทางตรงก็ทางอ้อม นะคะ หรือเลขบ้านเลขรถที่ใช้ที่อยู่เนี่ยออกสลากกินแบ่งก็ได้ ท่านที่ชอบซื้อหวยก็ลองเอาเลขบ้านเลขรถที่อยู่อาศัยที่ใช้เนี่ยไปเสี่ยงดู ซื้อเลขบ้านเลขรถติดไว้นะคะ ดวงเนี่ยจะแปลอย่างหนึ่งว่า คุณจะเป็นที่รักใคร่นะคะ หรือเป็นที่ ชอบพอของญาติผู้ใหญ่ ของเพื่อน รวมไปถึงมีโอกาสได้เพื่อนได้มิตรสหายใหม่ๆ ได้อยู่ใกล้ชิดกับสังคมที่ คิดบวกสังคมที่อยู่แล้วสามารถที่จะดึงคุณเนี่ยไปสู่นะความเจริญได้นะคะ มีโอกาสได้เพื่อน ที่มีองค์ความรู้ เพื่อนที่ สามารถที่จะฉุดคุณ ดึงคุณไปสู่สิ่งที่ดีได้เกิดขึ้นด้วย หลักๆก็จะมีในลักษณะนี้จะเป็นในลักษณะนี้นะคะ ชาวราศีกันย์ก็ต้องระวังเกี่ยวกับโรคคอด้วย เจ็บคอทอนซิลไทรอยด์ระบบภายในสตรีระบบสืบพันธุ์นะคะ ดวงชะตาคร่าวๆก็มีเพียงประมาณนี้นะคะ ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วย หรือท่านใดสนใจดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์มาที่ด้านล่างได้นะคะ ก็วันนี้สวัสดีค่ะ